สวัสดีครับ เรียนท่านรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านประธานคณะกรรมการรางวัลคุณภาพแห่งชาติ ท่านผู้อำนวยการสถาบันเพื่อผลผลิต องค์กรทั้ง แปด องค์กรที่รับรางวัลนั้นทรงเกียรติในปีนี้ แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนที่เคารพเคารพรักทุกท่านครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรก ที่รัฐจัดตั้งขึ้นในส่วนภูมิภาคของประเทศ เพื่อยังประโยชน์แก่ท้องถิ่นและประเทศชาติ เริ่มเปิดดำเนินการครั้งแรกให้การเรียนการสอนในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีให้การเรียนการสอนครบทุกสาขาวิชา ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมทั้งทางด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีนักศึกษาทั้งสิ้นตอนนี้มากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คน บุคลากรประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ในปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่ ห้าสิบหก ย่างเข้าปีที่ ห้าสิบหก อาจจะกล่าวได้ว่าความสำเร็จในการได้รับรางวัล ที คิว ซี ในปีนี้เนี่ย ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมอาจจะสรุปได้เป็นหลักๆ ประมาณสัก สี่ ปัจจัยหรือ สี่ ประการด้วยกัน ประการแรกก็คือเรื่องของ leadership อันนี้ก็เป็นความมุ่งมั่นของผู้นำระดับสูง ในการพัฒนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตามปณิธานแห่งการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่ออำนวยประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นและประเทศชาติ มหาวิทยาลัยได้นำเกณฑ์ ที คิว เอ หรือในแวดวงการศึกษาที่เรียกว่า เอส พี อี ซี มาใช้ในการบริหารจัดการทุกส่วนงาน ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในการดำเนินการดังกล่าวนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนในเชิงนโยบายเป็นอย่างดียิ่งจากสภามหาวิทยาลัย โดยเฉพาะท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย นายกสภามหาวิทยาลัย ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อาวุธศรีสุกรี อุปนายกสภามหาวิทยาลัย ผู้ได้นำระบบ ที คิว เอ ทางการศึกษาที่เรียกว่า เอส พี อี ซี มาใช้ในแวดวงการศึกษา รวมทั้งอดีตอธิการบดีศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรพงศักดิ์อังคสิทธิ์ที่เริ่มนำโครงการนี้มาใช้ และทำให้เกิดการพัฒนามาตามลำดับ ปัจจัยที่สองก็คือในเรื่องของ engagement คือความผูกพันของทุกคนในองค์กร เรามีวัฒนธรรมองค์กรที่ว่าร่วมด้วยช่วยกันของผู้บริหารและทุกคนในองค์กรที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ และปัจจัยที่สามคือเรื่องของ attitude หรือการสร้างทัศนคติที่ดี แก่บุคลากรทุกระดับในการเรียนรู้พัฒนาและปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่องตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ และปัจจัยที่สี่ก็คือเรื่องที่เราเรียกว่า deployment คือการถ่ายทอดนโยบายเป้าหมายของมหาวิทยาลัยไปสู่การปฏิบัติ ที่ครอบคลุมทุกส่วนงาน เพื่อให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมและขับเคลื่อนมหาลัยไปสู่เป้าหมายเดียวกันตามที่เราได้วางไว้ ความท้าทายและการมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จในการขับเคลื่อนองค์กรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นก็คือ การบริหารจัดการให้ทุกส่วนงานในมหาวิทยาลัยซึ่งมีขนาดใหญ่ค่อนข้างมากเนี่ย ได้มีความเข้มแข็ง แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกัน เพื่อให้มีผลงานที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้า นักศึกษาผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมถึงชุมชนและสังคม ในภาพรวมของประเทศ ขอบพระคุณครับ